สวัสดีครับ กับผม Z three oh Night Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่น Extra Mode นะครับ ในโหมด The Ghost Survivor เนื้อเรื่อง Forgotten Soldier นะครับ ความยากระดับ สี่ ดาวนะครับ ว่าเราจะเล่นยังไงให้ผ่านนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โหมดเนี้ย ความยากมันจะมีอยู่ตรงที่ว่า ซอมบี้อะครับ มันจะใส่เกราะกับใส่หมวกกันน็อกที่หัว มันทำให้เราไม่สามารถยิงหัวได้ ส่วนเกราะที่อก จะยิงก็ต้องใช้แมกนัมทะลุเกราะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่เปลือยก็คือขาครับ แต่ขามันค่อนข้างจะเล็ก เวลาเรายิงเราต้องเล็งแม่นๆครับ ยิงขาตรงนี้ก่อนเลยครับ แล้วเก็บมีดมา ยิงขาตัวนี้ต่อครับ ตัวนี้ แล้ว reload ครับ จากนั้นวิ่งไปให้ใกล้ๆหน่อยครับ แล้วก็ลากกลับมา แล้วก็วิ่งสวนไป ตรงนี้ก็วิ่งชิดซ้าย แล้วก็ชิดขวา วิ่งเป็นสลับฟันปลาครับ แล้วตรงนี้ก็เลือกแฟลชครับ แล้วก็วิ่งชิดซ้ายไว้ Licker ช่างมัน ตรงนี้ยิงขาสองตัว ตรงนี้ต้องเล็งดีๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลยครับ ซอมบี้มันเพิ่งจะหันมา ตรงนี้เลือกเป็นปืน Lightning Hawk ครับ แล้วก็สลับเป็น Lightning Hawk ครับ จากนั้นวิ่งแบบนี้ครับ แล้วก็วิ่งชิดซ้าย จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดินมาตรงนี้ให้เรายิงอกครับ แล้วก็วิ่งชิดซ้ายไว้ เข้าลิฟต์ไป จากนั้นเปลี่ยนเป็นปืนกลครับ ตรงนี้ให้วิ่งล็อกล้อเอาล้อเอาเองนะครับ เราต้องดูนะว่ามันอยู่แบบไหนเพราะแต่ละรอบมันยืนไม่เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็วิ่งชิดขวา แล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในเลยครับ จากนั้นให้มันจับครับ แล้วเคาน์เตอร์ แล้วก็ไปเลยครับ จากนั้นตรงนี้ให้เตรียมแฟลชไว้นะครับ บาร์แฟลชไปครับ ยิงครับ สลับเป็นปืนกล แล้ววิ่งไปเลยครับ จากนั้นตรงนี้เอาแมกนัมยิงหัวสองตัวครับ ตัวนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ ยิงตัวนี้ วิ่งหลบๆหน่อยครับ โอเคไปเลยครับ ตรงนี้เราต้องอาศัยการหลบนะครับ พยายามดูดูจากนั้นตรงนี้วิ่งชิดซ้ายไว้ครับ วิ่งชิดหลังไว้ครับ แล้วก็วิ่งผ่านไปเลย แล้วก็เอาแมกนัมยิง แล้วก็วิ่งเข้าลิฟต์ไปครับ เรียบร้อย ตรง Tyrant นะครับ พอเรายิงลูกปืนกลใส่อะมันจะติด stun แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ให้เราพยายามวิ่งหลบนะครับ วิ่งอ้อมๆนะครับ แล้วก็หลบซอมบี้ด้วยนะครับ มันจะมีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ